พี่น้อง มันสิมีอยู่คนหนึ่ง ตั๋วหัวหน้า
เออตัวไหนล่ะ
<laughs>
ตัวอีหยัง
ไปบอกหัวหน้าว่ามีไข่อยู่สองหน่วย
แล้วว่าเราอยากกินข้าวจี่ทาไข่เนาะ
เขาจี้บ่ เออ เจ้าก็เลยว่าเจ้ามีไข่สองหน่วย
ข้อยก็ว่าแม่น เห็นเอ้าเห็นไอ้แนนซื้อไข่มาอยู่
เออ บัดนี้เราลงฉากมามาฟื้อผ่าออกถามมัญญพรว่า เอาไข่ให้อ้ายแน่ว่าซั่นก็เลยว่าไข่อยู่ไสไข่บ่มี เริ่มบอกว่ามีไข่สองหน่วยเพิ่นว่า เฮาก็ว่าบ่มีบ่มีเฮาก็ซอกหาไข่อยู่ไสคือบ่มี ก็เลยมาฟื้อหา
ในถุงแหม
ฟื้อหาในถุง
ข่อยแนมเห็นในถุงแหมนี่แหมนี่แหม
เดี๋ยว เริ่มเห็นเป็นไข่สองหน่วย <laughs>
เอ้าบ่แม่นไข่ติ
มันบอกแม่นไข่
โอ้ก็คือว่าเนาะ นี่แหม
วันแนวลงมามันเห็นแหมมันก็มีมาม่าเนาะแล้วก็มีหมักแอปเปิลน้อยสองหน่วย
ก็คือโหดหามเลย
จังใดจังไปตั๋วหัวหน้าว่าเจ้าของมีไข่สองหน่วย
บ่ได้ตัว
มันบอกแม่นไข่
ไข่นั่นน่ะนั่นดิ
มันคนละไข่หัวหน้าสิกินข้าวจี้ถ้าไข่แต่ว่าหน่วยหมักแอปเปิลอันนี้ก็หน่วยซ้ำอันหน่วยไข่ไก่อีหลีเด้
เอามันมืดๆแหมไอ้แนมเห็นในกล่องแหม
ตั๋วหัวหน้าแหมหัวหน้าก็มาถามเอาไข่นำเอื้อยเอื้อยก็บอกว่ามันบ่มีไข่
ไอ้ก็ว่ามันไข่เนาะ
เจ้าไปแก้ข่าวเด้อแล้วสิหาว่าข่อยเป็นคนขี้ถี่
เห็นนั่น เห็นเขาโลตัสเห็นว่าเห็นช่วงไข่อยู่เอ้ามันมีไข่แผงหน่อยวะมีอยู่ข่อยว่า
มันบ่มี มันมีแต่แผงแบบว่า10หน่วย12หน่วยจั่งซี้เขาก็เลยบ่เอา
ข่อยก็ว่ามันเจ้าซื้อมาอยู่เนาะ
โอ้หมอนี่ว่า
<laughs>
ข่อยก็เลยกลายเป็นคนดูบ่ดีเลย เลาก็สิเข้าใจว่าอั่นแล้วเจ้าเว้าเป็นตุเป็นตาเนาะเลาสิว่าอั่นข่อยขี้ถี่
เอาข่อยก็เว้าอีหลีแหมแล้วผมมีได้อ้ายผมอันเขาโลตัสผมมาซื้อมาอยู่
ซั้นแล้วเลาก็เลยสิว่าข่อยขี้ถี่ฮอดไข่เนาะเพิ่นว่า มันบ่มีไข่
ว่า
มันบ่แม่นไข่มันเป็นบักแอปเปิลแหม โอ้ย นายเหลิมชัยตั๊วหัวหน้า